คุณแม่นิชาอันฟอโตโนรูปว่าที่ลูกเขยเกลี้ยงกลายเป็นข่าวสุดเจ็บปวดรับวันเกิดสำหรับนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวันนี้หลังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ถูกแชร์ว่าแอบนอกใจคบกับสาวที่มีแฟนอยู่แล้วซึ่งในวันเกิดปีนี้ของเท12 เมษายนนิชาอายุครบ 29 ปีเจ้าตัวโพสต์พัดท้องฟ้าสีส้มอย่างเหงาเหงาขณะที่แม่ยุ้ยคุณแม่ของสาวนิชาก็ได้โพสต์อวยพรลูกสาว Happy Birthday ลูกสาวที่แสนดีของแม่ปีนี้จะไม่พูดอะไรมากแค่จะกอดน้องให้มากๆในทุกๆวันจะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้มทรงพลังบวกให้น้องเสมอปีนี้ 29 ขวบแล้วแม่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ตอนนี้และท้องฟ้า หาของลูกจะสว่างสดใสถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะขอให้ลูกของแม่สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งทั้งกายและใจมีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาถึงอดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่จะผ่านเข้ามาด้วยสติมีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติองค์มนุษย์แต่ขออย่าให้ทุกข์เข้ามาบ่อยๆพวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องในทุกๆวันตลิ่งแม่จะมีสติและเมตตามากๆแบบที่น้องบอกนะลูกรักสุดหัวใจอย่างไรก็ตามนะค่ะหลังจาก2อินสตาแกรมค่ะก็พบว่าคุณแม่ของสาวนิชาค่ะได้ unfollow อินสตาแกรมของหนุ่มโตโน่ไปแล้วเลิกติดตามค่ะพร้อมๆกับลบพา พโตโน่ออกไปหลายภาพเลยทีเดียวอย่างไรก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ